หนึ่งผลงานเพลงนะครับอาจารย์ครับพิเศษสุดสำหรับแม่ๆที่นั่งอยู่ทางนี้ก็แล้วกันนะครับ ซิงเกิลเก่าๆของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณครับกับพวกเราทีมงาน NTT Light&Sound ทุกรูปแบบทุกสไตล์แน่นอนครับวันนี้ชื่นชอบบทเพลงอะไรอย่าลืมแนะนำนะครับร้องได้เล่นได้ไม่ขัดใจกันแน่นอนนะครับ ในช่วงแรกๆบทเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งไปก่อนกันแล้วกันนะครับ แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกเนแหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเหลื่อมกระเพื่อมตาม แม่ดอกบัวงามขยับดอกไป ไกวแกว่ง ผดผดดำดำพี่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุดเอื้อมถึง ดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันลุ่มต่อยเอาแรงแรง เจ้าพึ่งมันแกล้งมันทำท่าเป็นเจ้า วัง น้ำในบึงนี่มันกระชอน กระชอกกายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซา ตึงซาพายุผ่ากลางบึง นี่ตายวายบึงเลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง มาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแสง จะเด็ดบัวแดงก็มีแมลง ห่วง บัว วันนี้มีทีมงานตายเฮ็ดดีมาด้วยเนี่ยตายเฮ็ดดี มาถ่ายทำออกทางทางช่องตู้เย็น น้ำในบึงนี่มันกระชอน กระชอกกายเป็น ละลอกเสียงซาตึงซาตึง ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึง นี่ตายวายบึง เลยอดดึงบัวแดง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย ลมพัดพึ่งต่อย ต้องถอยไปนั่งหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแสง เรามันแก่เกินแกง เลยหมดแรงไปเด็ด บัว เออ เอาไปครับขอบคุณครับนะครับซิงเกิลเก่าๆของคุณพ่อไวยเพชรเพชรสุพรรณนะครับสานต่อครับกับนักร้องสาวประจำทีมงานครับ
สวัสดีค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไว้ ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจสอหาไม่ตรงที่เรียนมาก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอนเพื่อละทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพวางข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอทยอยส่งคืน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสวัสดีคณะท่านเจ้าภาพนะคะแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ฟังกันไปเรื่อยๆค่ะกับเราทีมงาน เอ็น ที ที Sound and Light นะคะ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอทยอยส่งคืน ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ใครปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อผ่านพ้นไปค่ะผลงานเพลงช้าๆนะคะกับเราทีมงาน เอ็น ที ที นะคะวันนี้มามอบความสนุกสนานด้านหน้าเวทีกันอย่างแน่นอนในช่วงบรรยากาศแรกๆค่ะรับฟังผลงานเพลงช้าๆจากพวกเราทีมงานไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะป้าป้าโอ้มาแจกถึงบนเวทีของขลังด้วยนี่สาธุสาธุขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ อ๋อของขลังนั่นสุ่มจังหวะโอ้ย ขลังขลัง ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณ หลวงพ่อหลวงพ่อรวยนะคะขอให้รวยๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้แสดงความยินดีกับคณะท่านเจ้าภาพกับบ้านหลังใหม่หลังสวยด้วยนะคะอีก อีกหนึ่งผลงานเพลงจากน้องอ้อมค่ะ ซิงเกิลของพี่เวียงนฤมลนะคะ สาวหนองคายที่อายนะเจอที่ริมโขงเมื่อออกพรรษาคือลอยกระทงก็สาวลำโขงแล้วไปมิดมี มาพอแท่นอบอกฮักให้รอลอกอดกันฟรีใส่ว่าสิฮักพักดีข่าวว่าไปมีเมียใหม่ที่ขอนแก่นบ่จำเลยบ่เคยให้ไผรอต่อหน้าดวงจันทร์ตอนนั่งนับแสงบังไฟด้วยกันทุกคำสาบานน้องยังจำแม่น มาหอดมือนี้จากว่าจากปีที่น้องคอยแฟนคิดฮอดไออุ่นอ้อมแขนของคำว่าแฟนที่ลืมบ่ลง สิให้น้องรอกี่ปีน้อสิมาหา วอนปู่ลำคองเจ้าค่ะบังไฟนาคาถ้าอายอวยของน้องกสิทาวันออกพรรษาคือลอยกระทง ผิดหวังแต่ยังมั่นคงยังซื่อตรงต่อคำสัญญา ปู่ศรีสุโธช่วยบันดาลใจให้อายหำหอนให้ทาดลลายยันใจขาตอนจุดธูปไหว้วอนให้ปู่จูงอายมา น้องนับนิ้วรอหลายปีพอสอยังรอสัญญา ฟังโค้งมือออกพรรษาทุกปียังมา ถ้า อายอยู่เด้อ แสดงความยินดีกับเสี่ยโก้แล้วก็เจ๊วันด้วยนะคะสำหรับบ้านหลังใหม่อยู่แล้วรวยนะคะเฮงเฮงปังปังด้วยนะคะ สิให้น้องรอกี่ปีน้อสิมาหา วอนปู่ลำคองเจ้าคาบังไฟนาคาถ้าอายอวยของน้องกสิทาวันออกพรรษาคือลอยกระทงผิดหวังแต่ยังมั่นคงยังซื่อตรงต่อคำสัญญา ปู่ศรีสุโธช่วยบันดาลใจให้อายหำหอนให้ทาดลลายยันใจขาตอนจุดธูปไหว้วอนให้ปู่จูงอายมา น้องนับนิ้วรอหลายปีพอสอยังรอสัญญา เรื่องจริงหรือแค่คนสาน้องก็ยังมาถ่ายอยู่เด้อฟังโค้งมือออกพรรษาน้องก็ยังมา ถ่ายอยู่เด้อ ท่านใดปรบมือขอให้ได้แฟนใหม่ค่ะ โอ้โหอันนี้ถูกใจเนาะ ป๊บอย่างดังเลยพอบอกว่าได้แฟนใหม่ <laughs> ขอบคุณการต้อนรับอย่างดีด้วยนะคะชื่นชอบผลงานเพลงไหนเป็นพิเศษแนะนำได้นะคะกับเราชาวทีมงานค่ะวันนี้ส่งมอบความสุขกันไปเรื่อยๆนะคะหลากหลายผลงานเพลงหลากหลายการแสดงนะคะหลากหลายสไตล์ผลงานเพลงที่จะนำมามอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะคะ อะไรนะคะป๋า ลงหักเมียเขาอันนี้ชีวิตเจ้าบอบอแมนบ่ค่ะ <laughs> บอแมนเนาะเซลเดอร์เซล <laughs> ชื่นชอบผลงานเพลงไหนให้เกียรติแนะนำได้ทุกๆผลงานเพลงเลยนะคะ เรื่องหมดสิบบ่ค่ะขันขอรอไปก่อนเด้อ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ค่ะรอสักครู่นะคะ มักบารุ่นน้องค่ะเอาใจสาวใหญ่สาวใหญ่เด้อแอบมักผู้บ่าวอยู่เด้โอ้เบิร์ดแก้วบ่ค่ะเบิร์ดบ่ สุดยอดเลย โอ้ย ขมคอเลยหนูน่ะ บอกกล้าบอกใคร หัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไปเว้าน้ำจะคำยิ้มให้หัวใจคือจังมีแห ง อยากควงแขนยางสิพ่อมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังแม่นลอ ใจน้อหักเกินขีดแดง อยากเว้าออกไป เผยใจว่าหักน้องแหงก็ติดที่ตรงตำแหน่ง โง่ขอเว้าบอกเลย ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าหักเขา ยานเจอคำเว้าเปรียบเปรยขึ้นคานหน้านมว่าสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า กะใจมันหัก สิหักใจจังใดได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ ขันแน่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่ ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าหักเขา ยานเจอคำเว้าเปรียบเปรยขึ้นคาหน้านมว่าสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า กะใจมันหัก สิหักใจจังใดได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ขันแน่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวสำน้อยแน่แม่ ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปครับในรูปแบบช้าๆนะครับ อาจารย์ครับขยับ